ทำราดหน้าเส้นกรอบ
ค่ะ
เฉพาะเส้นกรอบนะ
จ้ะ
5 จานภายใน3 นาทีค่ะ
เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
ถ้างั้นทำ50 จาน50 จานไปเลย
ว้า
แต่นี่ไงเราต้องใช้มือฉมังทองคำแห่งวงการบันเทิงไทย
นี่
พ่อป๋องจะมาช่วยพี่เมย์หั่นเส้น
หั่น
มาได้หั่นปั๊บปั๊บปั๊บมา
นึกว่าจะมาช่วยทอดช่วยทอด
นี่ <laughs> ขอให้ทั้งคู่ทำให้ได้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
พร้อมมอบเงิน 5,000 บาทนี้อยู่แล้ว
สู้ๆค่ะ
ไปลุย ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเลยค่ะ3 นาทีตอนนี้เริ่มแล้วโหคิดดูนะอยู่หน้าเตาทั้งวันนะพ่อ
เออ
โอ้โหซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าต่อ1 จานเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลาประมาณยังไง
เฮ้ยแต่ก็ดูชิลมากเลยเนี่ย
ชิวนี่น้ำมันลงแล้ว
เออ
แต่เส้นนี่แค่หนีบไปก็รู้แล้วว่าเหนียวนุ่มนะพ่อเนาะ โอ้ยตอนนี้ผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะคะ เรามีเวลา3 นาทีสำหรับ5 จานนะทุกคน
3 นาที5 จาน
3 นาที 5 จานค่ะ โอ้ยจะ1 นาทีแล้ว
อุ้ยจะ1 นาทีแล้วเมจ๋า
จะ1 นาทีแล้วโอ้แต่ไฟแรงน่าดูเลยอุ้ย
ไปแรงสุดๆ
ทำไมขนลุกอะรู้สึกลุ้น ขนลุก
อุ้ยลุ้นน่ะลุ้นน่ะลุ้นน่ะ1
ลุ้น
นาทีแล้วเหรอ
ผ่านไป1 นาทีนะพี่เมย์
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ชิลอยู่เหรอ
ทำไมมั่นใจอ่ะ
นี่มีการเทน้ำมันออกส่วนหนึ่งนะคะ อุ้ย เวลาตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะ
จ้า
อุ้ยจะทันไหมอะ กลับข้างแล้วนะคะทุกคนกลับข้างแล้ว
คล่องมากเลย
มาขอ5 จานขอ5 จานเท่านั้น อ่ะ3 จานพอเอา3 จานพอตอนนี้เอา3 จานอ่ะไม่รู้เวลายังไงขอ3 จานพอเตามีแค่3 เตาเอา3 จานพอตัดได้แล้วพอแล้วพี่เมย์ตัดได้แล้วตัดได้แล้วมาตัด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 แล้ว
วางนี่เลย
โอ้ยพ่อระวังร้อนนะพ่อนะระวังร้อนนะ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นเอาจริงนะ เอาจริงนะคนทอดอะไม่เท่าไหร่คนตัดอะ
นี่ไงนี่ไง
เร็วๆพ่อเร็วเอาเข้ามาเข้ามามาเข้ามาเข้ามาบีบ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 
สี่ส่วนนี่ไง เห็นไหมเฉียบขาดไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพอตัดเลยตัดเลยไม่เป็นไรตัดเลยพี่เมย์ได้ยังพี่เมย์ได้ยังจานสุดท้ายเร็วเข้าจาน2จะเสร็จแล้วจาน2จะเสร็จแล้วมาเร็วมาเร็วโอ้ยกรอบมากกรอบมากมาพ่อมามาบีบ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 
มาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงอีกอันนึงสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมา
มาเร็วพี่เมย์
เออ
มา โอ้โหน้ำมันยังซุบๆอยู่เลย มาเร็ว มาเร็วเอาเข้ามาเลยพ่อเอาเข้ามาเลยแล้วก็หยุดหยุดเวลา ตรวจงานก่อน ใช้ได้
จะได้
เส้นใช้ได้มากเลย
โอ้ยกรอบมากนี่ ได้ยินเสียงความกรอบไหม
เออ
โอ้โหนี่หั่นแบบใหม่นะ
ไม่เอาสิอย่ายกสิอายเขาเชียร์อย่ายกสิอายเขาเอาแค่โชว์กระจานพอ
ถือว่า3 จานเรียบร้อยดีเก่งมากทั้งคู่ค่ะ ตอนนี้ทำได้ครบจบ3 จาน
จ้า
แต่ขออนุญาตอย่ายึดว่าถ้ามาแล้วจะต้องกินหน้าตาอย่างนี้หรอ
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้นะ
เขาจะราดสวยงามกว่านี้ เขาจะหั่นเป็นชิ้นเรียงดีกว่านี้
<laughs> ครับผม
ถ้าทำ3 จานนี้ได้ใน3 นาทีถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะ
ค่ะ
และเวลาที่ทำได้ค่ะ 5 จานภายใน3 นาทีค่ะ
เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
โอ้ยจะ1 นาทีแล้ว
เอ้ยจะ1 นาทีแล้วเมจ๋าเอ้ยลุ้นน่ะลุ้นน่ะลุ้นน่ะ1
จะ1 นาทีแล้ว ลุ้น
นาทีแล้วเหรอ
จะทันไหมอะ อ่ะ3 จานพอเอา3 จานพอตอนนี้เอา3 จานอะมาเร็วเอาเข้ามาเลยพ่อเอาเข้ามาเลยแล้วก็หยุดเวลา และเวลาที่ทำได้ค่ะ
จ้ะ เท่าไหร่ครับน้องเชียร์
3 นาที
อะไรอ่ะ
27 วินาทีค่ะ
อุ้ย
อุ้ยจริงๆแล้วลดให้เหลือ3 จานแล้วนะคะแต่ต้องบอกว่าจริงๆตอนทอดเส้นเนี่ยเสร็จตั้งแต่1
ใช่
นาทีแรกอะนะมันอยู่ที่ตอนหั่นมันอยู่ที่ตอนหั่นอะ
นี่